สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครูนิวดับเพลิง Channel นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ได้นะครับมีคำสั่งมาร่วมการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสาม ด้านการบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยของ กรมทหารพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูการฝึก Cobra Gold ด้านการบรรเทาสาธารณภัยกันว่ามีฐานฝึกอะไรบ้างหน่วยงานที่เข้าฝึกวันนี้ก็มีทั้งอาสาสมัครนะครับมูลนิธิต่างๆรวมถึงภาคเอกชนด้วย นะครับและยังมีหน่วยทหารต่างๆนะครับรวมถึงทหารที่มาจากต่างประเทศด้วยครับมีประเทศสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับรวมไปถึงภูมิภาคเอเชียของเราก็จะมีมาเลเซียสิงคโปร์นัดเดี๋ยวเราไปดูการฝึกต่างๆเหล่านี้กันว่าจะมีอะไรในการฝึกบ้างครับไป มาถึงศูนย์ฝึกของทหารพัฒนานะครับศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยนะครับตอนนี้ก็ หลายๆหน่วยงานนะครับเข้ามารายงานตัวที่จุดบริการนะครับเพื่อลงทะเบียน นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันครับ นี่ก็เป็นทีมฮุกสามหนึ่งนะครับฮุกสามหนึ่ง นะครับร่วมกตัญญูนะครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นปอเต็กตึงนะครับแล้วฉะเชิงเทรานะครับเป็นจุดฉะเชิงเทราฐานพัฒนานะครับก็หลายหน่วยงาน นะครับที่มาร่วมฝึก นะครับบรรยากาศ นะครับภายในงาน
Another one.
Okay, I take here. One, two, three.
One two three หนึ่งสองสามเป็นเป็นไทย
ต้องไปประชุมกับเขา ยูซาเช็คยอดว่ามีกี่คน เอาว่ามา ยูซา ทีมอาคารถล่มมีเหมือนกันไชน่า ประเทศจีนมาสิบเราก็ลองไปรวมทีมเขา ไฟสาม แล้วก็ hazmat สี่ medical สามที่เราไปรวมทีมเขา มาเลเซียส่ง command มาสาม แล้วก็ medical หนึ่ง ทีมสุดท้ายสิงคโปร์ส่ง command มาสี่ แล้วก็ medical
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ base ของ medical นะครับ หรือทางการแพทย์นะครับ ซึ่งตั้งบูมอยู่บริเวณนี้นะครับ เห็นเป็น base ของ medical นะก็เป็นของกองทัพบกนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นรถ บัญชาการเคลื่อนที่ ของทีมตอบโต้ภัยพิบัติ สมาคมตอบโต้ภัยพิบัตินะ อีกด้านหนึ่งครับที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นทีม Hazmat นะครับ นี่ก็เป็นรถ เก็บกู้สารเคมีครับของกรุงเทพมหานคร นี่ก็หัวหน้าต้องนะครับ ถังน้ำหนึ่งนะครับ
มั่วมั่ว
นะครับวันนี้ก็เป็นรถ สารเคมีนะครับ ของ ทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ ที่เข้ามาร่วมการฝึกในครั้งนี้นะครับ อ่านี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ก็เป็นหน่วยร่วมนะครับจากต่างชาตินะครับ ที่เข้าร่วมฝึกในโครงฝึกนี้นะครับ อันนี้ผมได้รับมอบหมายให้มาอยู่ในส่วนของ medical นะครับ หรือทางการแพทย์นะครับ เราก็จะไปร่วมประชุมนะครับ ข้อมูลเขาตอนนี้เราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆก่อน เข้ามาที่ ของ ฮัทแมท ฐานหนึ่งครับอีกฐานฝึกหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของโลฟครับโลฟ ครับอยู่บริเวณด้านหน้า นู้นเนาะ
กัน
ฝากก่อนแป๊บนึง
คือ rescue ได้ออกมาทีละคนสองคนเราก็จะโดนตามไปทีละคันสองคันอะไรอย่างเงี้ยครับยกเว้นว่าเขาปรับเป็นแผน mass casualty ถ้าปรับเป็นแผน mass เขาก็แกล้งเอาทั้งหมดเดินไปแล้วก็นอนปึ้งปึ้งอันนั้นที่เกมเปลี่ยน แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะอยากเล่นหรอ
ไม่ เอาเดี๋ยว กำลังมองไงว่าพี่อาจจะให้ทีมเมิร์ออกทีมเมิร์ทีเอฟออกไปตรงโน้นเพื่อที่ที่อ่าเวรแล้วถ้ามันมีหลายเหตุการณ์ไม่พอเดี๋ยวลองขอทีมแพทย์ออกไป
จะมีส่วนแยก
ใช่
ส่วนแยกกอก็จะมีตรงนู้น
ใช่ใช่ค่ะถ้าไม่ไหวยังไงไม่ทันก็เดี๋ยวเขาก็จะร้องขอมาที่นี่
จะมีเต็นท์มาใช่ไหมครับ
มีเต็นท์มาค่ะ
ออกเป็นชายจะไม่มีการออกเป็นทีมทีมเดี่ยวนะครับสำหรับถ้าทีมไหนมีปัญหาเรื่องภาษาก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าทีมไหนกลัวจะมีปัญหาเรื่องภาษาเดี๋ยวก็จะมีขออนุญาตมีมีใครพี่พี่พี่เจฟไปไหนวะเจฟไปไหนวะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะจัดจัดไปให้นะครับที่ในทีมในในทีม scenario ของผมจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ถามว่าทำไมมีภาษาไทยก็เพราะว่าคนไข้มันเป็นคนไทยไงนะครับเวลาที่เขาเจ็บเขาก็จะพูดภาษาไทยแต่ scenario ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเรื่องของอาการทางการแพทย์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าทีมไหนไม่มั่นใจเรื่องภาษาเดี๋ยวเราก็จะแบบมีอย่างเงี้ยพี่เจฟขออนุญาตยกมือหน่อยครับอ่าอย่างเงี้ยครับเราก็จะเอาใส่พี่เขาไปในทีมด้วยได้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะเป็นการตรวจเช็คนะครับแล้วก็เดี๋ยววางแผนเรื่องวางแผนขออนุญาตเดี๋ยวจากนี้จะให้เป็นพี่สาวินในการแบ่งหน้าที่แบ่งการปฏิบัติแบ่งทีมแบ่งการวางแผนนะครับสำหรับในส่วนของผมก็น่าจะประมาณนี้
ไปเลยก็คือเป็นการ mix ทีมอะครับไม่เอาร่วมก็ร่วมไม่เอาตึงก็ตึงนี้ไม่เอาครับ mix ครับ mix ทั้งหมดโอเคไหม โอเคไหมครับเพื่อให้เห็นภาพร่วมกันคือจะยกสี่ก็ก็สี่มูลที่ก็ก็สี่ที่ก็จับไปเลยครับถ้าพี่วนครบสองไปแล้วถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจับทุกเข้ามาจับตึงอะไรเข้ามาก็แล้วพอ
อันนั้นดีคอนใช่ไหมเยอะแล้วนะดีคอนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะต้องแบ่งคนเข้าไปใส่ทีมนะครับ
แล้วเราพุกพุกไม่เหรอ
ผมก็ใช่ดีคอนใช่หมดเลยเนี่ย
ออกมานี่ออกมาทางนี้
ดีคอนใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยใช่หมดเลยทหารเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
เอานี่ออกมาทางนี้ เนี่ยผมมา
ใช่เหรอ
โอเคนะตอนนี้เนาะไอ้ส่วนของ search มีปัญหาไหม
ทีม search ทีม search ครับทีม search
เพราะว่า ก็ตาม คุณเข้ารูเดียวกันก็ได้
โอเคครับเมื่อกี้ร่วมประชุมกับทีม medical ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ได้รับภารกิจนะครับเป็นทีมยกเคลื่อนย้ายนะตอนนี้ก็ มาดูในฐานอื่นๆนะครับ ก็ประกอบไปด้วยบริเวณด้านหน้านี่ก็จะเป็นฐานเรื่องของ Hazmat นะครับ ก็กำลังแบ่งบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัตินะครับ ถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นมานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Fire Attack นะครับ Fire Search Rescue นะครับ ในการค้นหาผู้ประสบภัยในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ก็มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ว่าใครจะอยู่ในทีมไหนในกรณีเกิดเหตุขึ้นมาครับซึ่งเป็นเหตุภัยพิบัติขนาดใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของวันที่หนึ่งนะครับของการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสาม นะครับ เรื่องได้ราวไม่ใช่ทำเป็นเล่น
ก็มีของมีเชือกของของพิต้าเส้นหนึ่งแต่ก็ไปขอสเก็ตของนทพเสริมอันแล้วที่เหลือเอาของร่วมเลย
เชือกมีหมดสี่เส้นสเก็ตสามตัว
ใช่
แล้วก็ชุดลอก
อ่า
ลอกไปใช้ของ
ได้
แล้วก็ตัวทำ anchor
carabiner มีด้วยไหม carabiner
carabiner ติดมาด้วยก็ได้ครับ
ไม่จะให้
ไม่พอ
เพิ่ม carabiner ของนทพเผื่อมาไว้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอา high strength ของนทพ เอาเราเราไว้ทำ anchor โอเค
สายชุด ไม่เอาชุดไม่เกี่ยว เอาของอุปกรณ์ที่เราเราต้องต้องใช้ร่วมกันก่อน
ข้อแยก สายหัวฉีด
โอเคงั้นเราไม่ต้องร้องขอกองทัพ ในส่วนของสายหัวฉีดของเรามี ก็ก็ใช่เราไม่ต้องร้องขอเพราะว่าเราเป็นบอล
Hazmat team now uh, thirty-eight thirty-eight
thirty-eight yes thirty-eight people.
Yes.
They
separate.
อ่า leader leader
อาจารย์เชิญครับ
Leader อ่า ทีม decon
Search and Rescue อ่า Decon อะไรครับ
Can you can you bring us
Safety safety logistic
Safety and logistics. You separate your team to mix. Uh,
You mean four people of us?
Depend on you.
So do, so do you mean like you're gonna spread us, or we're not we're not just
อ่าโอเค
One person.
อ่าเดี๋ยว
Okay, sure, but depend on you. You choose. We have eight team right now. Decon, safety, team leader, uh, search and rescue, and safety.
저희 한 곳에 물러가는 거 아니고 이렇게 뿌려서 가는 겁니까? Uh, so you mean we can spread our team members?
You can spread or,
U S, Thai, Chinese.
Or, or you move one
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I